เต๋าเวอจิเนียร์ Family ค่ะ บันไดบ้านปราบเซียนค่ะ <laughs> มีประวัติค่ะ เคยตกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ ตกมา เมื่อปีสองพัน มาสักสิบปีเราตกบันไดอันเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ ทำให้กระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็ ถึงขั้นต้องไปผ่าตัดเลยค่ะ เพราะว่า แขนข้างซ้ายแถบข้างซ้ายก็ เกือบจะได้เป็นอัมพาตเนาะ ก็เป็นอัมพฤกษ์ อากาศวันนี้ก็ นี่ก็คือห้องที่ ห้องนี้เป็น เนี่ยห้อง แช่น้ำ เป็นที่แช่น้ำของเราสองคนเมื่อก่อนเนี่ยเนาะ ปล่อยไว้ให้ลูกเขานั่นกันก็โห เขาทำแบบเขาเขาทิ้งแบบทิ้งขว้าง ขาดหมดเลยค่ะ ให้หมาขึ้นเล่นค่ะโอ้ยตายเสียดายของ เราทำกันอย่างดีเลยค่ะห้องเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเนี่ย เป็นห้องแช่น้ำ ของเราเนาะ นั่งแช่เล่นกันสองคน ก็บางทีก็มีเพื่อนบ้านมาขอแช่ค่ะเมื่อก่อนเนี้ยค่ะเราก็นั่งแช่เล่นเนี่ยทำกันเองสองคนเลยนะคะทำอย่างดีเลย พังหมดแล้วค่ะ ไม่มีใครรักของเลยแล้วก็เนี่ย มูอ่าอะไรนะเขาเรียกมุ้งลวดก็พังหมดเด็กๆเขาไม่ ไม่รักของกัน เดี๋ยวเราจะทำใหม่หมดเนาะ มานั่งตากแดดกันกับสกูบี้ แดดดีค่ะ ระเบียงบ้านนี่คุณชายก็ทำเองหมดนะคะเนาะ นี่ข้างหลังบ้าน ชอบอะสกูบี้เขาก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกตรงประตูนั่นน่ะเขาวิ่งเข้าวิ่งออกเขาจะเอาไปฉี่เขาก็เราก็เปิดประตูให้เขาออกไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือถนนถนน ติดติดเห็นไหมคะถนนน่ะตรงนั้นน่ะคือถนนเนาะ บ้านเราอยู่ติดถนนเลยบ้านเราหลังที่สองเนาะ แดดแรงค่ะแต่ว่า <laughs> หนาว เมื่อก่อนก็จะนั่งเล่น ตรงนี้แหละค่ะนั่งเล่นที่บันไดเนาะแล้วก็นั่งให้ แดดอุ่นๆ พังหมดแล้วค่ะ ระเบียงเอ่อเนี่ย ที่นั่งเล่นระเบียงบ้านก็พังหมดแล้วคุณชายจะซ่อมซ่อมใหม่หมดเลยค่ะ บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่เราก็ต้องซ่อมเยอะด้วยค่ะ เราก็เลยตอนแรกว่าจะขายไปไปมาๆเราก็เปลี่ยนใจกัน เพราะว่าเราขึ้นคอนโดไม่ไหว เราก็เลยกลับมาอยู่บ้านหลังนี้กัน พร้อมกับ บ้านหลังนี้มันก็ดีอย่างมันมีที่จอดรถให้เรานะคะ เยอะแล้วก็ เป็นบ้านเดี่ยวสบายๆส่วนตัวค่ะ ไม่ต้องติดกับใคร เป็นบ้านคอนโดเราก็จะปวดหัวหน่อยเรื่องเสียงนะคะเนาะ ยังได้มีที่จอดรถ รถบ้านของเราก็ไม่ว้าเหววังเวงไปจอดอยู่ ที่ไกลๆทำให้เราห่วง เราก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มีที่จอดรถจริงๆเดี๋ยวพอกระลาดเนี่ยของเอาของออกอะไรทุกอย่างเคลียร์ออกหมดก็ ก็สบายแล้วค่ะ ก็ค่อยๆเริ่มกันใหม่เดี๋ยวต่อไปนี้ตรงนี้ก็จะปลูก พืชผักสวนครัวของเต๋านะคะเนี่ยเต๋าจะปลูกพืชผักสวนครัว อีกหน่อยก็พอหน้าร้อนปุ๊บเนี่ยก็จะถึงหน้าร้อนเราก็จะต้องตัดหญ้า ที่เนี่ยพอหญ้าเริ่มขึ้นปุ๊บ เราต้องดูแลค่ะไม่งั้นโดนปรับ โดนปรับแล้วจับด้วย <laughs> ชีวิตถามว่า ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะปัญหาเรื่องลูกเขาเนาะเราก็คงไม่ย้ายออกกันค่ะ คือคุณ คุณชายก็อยากให้เราแบบมีความสุขเนาะก็เลยพาเราไปซื้อบ้านหลังใหม่ให้เนาะแต่ดันเป็นบ้านสามชั้น ซึ่ง <laughs> ลืมไปว่าตัวเองอายุเยอะกันแล้ว เห็นไหมคะเนี่ย สองคน <laughs> นั่งกันสกูบี้ก็ชอบมีความสุข อุ่นค่ะ วันนี้อากาศกำลังดีไม่ไม่ไม่หนาวมาก แต่ก็ ถ้าอยู่ในร่มก็ขนหัวลุกเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ลมค่ะ ลมแรง นั่งตากแดดเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าอุ่นแล้วก็สบายสบาย ทนได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในร่ม โอ้ย <laughs> ขนหัวลุกหนาว หวังว่าบ้านหลังนี้เราคงจะ อยู่ถึงวันสุดท้ายของชีวิตเนาะยาวไปเลยเนาะเพราะว่า ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ ก็ได้แต่ภาวนาไม่ให้มีปัญหาเนาะคะเนาะ ขอ เพราะว่าปัญหามันน่าจะหมดไปแล้วเนาะเด็กๆก็โตกันแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้พวกเราด้วยนะคะ ก่อนจบค่ะจะย้อนให้ดูชั้นที่สองของบ้านค่ะ ให้คุณชายทำความสะอาดมาหลายวันแล้วค่ะ ต้องทำกันอีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าข้างบนมันพังมากแล้วก็ แผ่นข้างฝาหลุดหลายแผ่นแล้วก็เด็กก็ทาสีเล่นกันด้วยค่ะ อันนี้เป็นห้องเก่าที่เราเคยอยู่อาศัยมาก่อนนี่ค่ะ ขอบคุณที่ชมพวกเราจนจบนะคะ